สวัสดีครับ ผู้ชม
ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็น0%
ช่องน้องไผ่พาม่วน Official วันนี้เสียงก็จะไม่เงียบเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมได้นี่มาครับฮอทดอก ไปซื้อมาจากโรงอาหารครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จอยู่ที่โรงเรียนครับตอนนี้ มาครับ มาแซ่บๆลงกัน เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ ไม่ใช้ภาพนะครับ แป๊บเนี่ย เดี๋ยวผมจะกินโชว์นะครับ เดี๋ยวนะครับ อร่อยครับ สุดยอด ผู้ชมท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นอะไรก็ พิมพ์มานะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผม ปิดฟีเจอร์ความคิดเห็นครับ แล้วมันก็เลย ไม่รู้กันว่าใครจะพิมพ์มายังไง
ตอนนี้ไม่ไผ่
โอ้ อร่อยครับ ไม้ที่สองครับ
นะครับ
ไม้ที่สอง น่าจะเด็ดเด็ดมากด้วย
อร่อยไหมครับ นี่นะครับพี่ไผ่ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
อ่าฮ่าฮ่า พี่น้อง ไม้สุดท้ายครับ ผมซื้อมา เดี๋ยวผมจุ่มซอสกัน มันไม่ชุ่ม ไม่ได้ใจเลย ต้องแบบนี้มันจะดี เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสมใจไหมล่ะ อร่อยครับ เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อน แล้วก็จะอัปโหลดคลิปใหม่ๆตามมาเรื่อยๆนะ ใส่ไหมมะ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ